สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมเจ้าตัวปืนยาวไฟฟ้า ตัวนี้เป็นรุ่น EMG Salient Arm GRY M สี่ นะครับ เป็นระบบไฟฟ้า ตัวนี้มาจากค่าย G แอนด์ พี นะ ตัวนี้นะครับเป็นค่าย G แอนด์ พี เลยภายใน และถูกออกแบบภายใต้แบรนด์ของ EMG นั่นเองครับ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของ SAI ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ตัวนี้ขนาดหน้ารางเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะ ถือว่าโอเคสวยงามมากนะครับ ผมได้ตกแต่งลงไปเนาะเล็กๆน้อยๆก็น่าจะพอแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเช่นเดิมนะครับ ที่ทำให้มีการตกแต่งเจ้าตัว red dot นะครับ ท้าย wiper เจ้าตัวไฟฉายนะ อันนี้ผมได้ตกแต่งลงไปเองบ้างเล็กน้อยนะครับ ภายนอกรวมๆนี่คือสวยมากนะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีของ EMG ก็คือได้ลายเส้นลิขสิทธิ์เอาตรงๆตามที่เราเข้าใจนะ by G แอนด์ พี ก็คือภายในเนี่ยครับจะเป็นของ G แอนด์ พี ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับ G แอนด์ พี แต่เราจะทำยังไงให้ปืนทนทานสำหรับค่าย G แอนด์ พี ก็ต้องมีการเสริมหรือแต่งภายในกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับภายนอกตอนนี้นะครับ ผมว่าโหลายเส้นเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ครบมาก รวมถึง body นะ body ของค่าย G แอนด์ พี เนี่ยผมบอกเลยว่า body เขาสวย รอบนอกเขาสวยทุกอย่างครับ ก็คือรายละเอียดเขาดีมาก โดยเฉพาะเรื่องสีนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ลายเส้นทุกอย่างเขาจะเก็บมาคม คมเลย งานนี้จะเนียนเหมือนปืนจริงนะ พูดอย่างนี้เลยดีกว่า มาดูกันครับว่าความยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ปรับระดับสามเนาะ มันเป็นระดับมาตรฐานที่ผมใช้อยู่ก็คือระบายความร้อนของแบตเตอรี่นั่นเอง ช่วยได้เยอะเลย ความยาวอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตรครับ โอเคนะครับ ใส่กล่องเคสได้สบายๆเลย กล่องเคส แปดสิบห้า เซนเนี่ย ใส่ได้สบายเลยครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักจะอยู่ที่ สามกิโลนะครับ ประมาณนี้ ตกแต่งลงไปก็จะ สามกิโลนิดๆครับ เพราะว่าเจ้าตัวชุดซูม EOTech ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะครับ ช่วยให้มองไกลและใกล้ได้สบายๆเลย เพราะว่าตัวซูมเนี่ยมันจะช่วยปรับระดับ สาม ก็คือกำลังขยาย สาม เท่านั่นเองครับสำหรับชุดซูม EOTech ส่วนไฟฉาย เอ็ม สามร้อย ที่ผมตกแต่งลงไปนะ มันก็จะค่อนข้างสว่าง แต่ว่าจะสู้กับ เอ็ม หกร้อย ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ด้วยขนาดแบตเตอรี่เขาอ่ะ อันนี้ใช้หนึ่งก้อนเนาะ ไอตัว เอ็ม หกร้อย เนี่ยมันจะใช้สองก้อน อยากรู้รายละเอียดอีก สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของบอยบ้านๆได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีรีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัวไฟฉายด้วย เจ้าตัว Red Dot นะครับ มีให้หมดเลย และอีกอย่างนะครับ ตัวนี้บ้านเรานะ มันไม่มีสินค้านะครับ ก็คือต้องมีการสั่ง pre-order เท่านั้น มันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ลองเช็คดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ กระบอกนี้นะ ราคาของใหม่เลยเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครนำเข้านะครับ เพราะว่าราคานำเข้า ราคาเว็บอย่างเงี้ยครับ ราคามันก็จะบวกแหวกเพิ่มไปอีก <laughs> หลายๆคนที่ชอบ pre-order ก็จะน่าเข้าใจดีนะครับ และใช้ระยะเวลานานด้วย มาดูครับ ผมพามารับชมใกล้ๆเนาะ เจ้าตัว body ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดึงสติกเกอร์อะไรออกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างสวยนะ เป็นงานสะสมนะครับ กระบอกนี้ เนี่ย มีโลโก้ Salient Arms พร้อมสวยๆนะครับ รวมถึงคัดปอกทองมาเลยนะครับ มีคำว่า Salient Arms พร้อมก็คือลายเส้นลิขสิทธิ์อย่างที่ผมแจ้งเลย ค่อนข้างครบ grip มอเตอร์เนียนนะครับ magazine เป็นแบบ พี แม็ก ก็คือบรรจุกระสุนโดยการใช้ loader นะครับ ใส่กระสุนเข้าไป ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ผมก็ตกแต่งไฟฉาย เอ็ม สามร้อย ลงไปนะ สามารถถอดได้นะครับ ถ้าถอดแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ปลอกแสงเขาผมลองขยับดูไม่สามารถถอดได้นะ แต่ว่าเดิมๆของเขาค่อนข้างสวยงามมากครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยแหละ โอ้โห อย่างหล่อครับตัวนี้ บอกเลย มาดูครับ ต่อมาผมก็ใช้เป็นตัวรางเสริมนะครับ เอาไว้ใส่หางหนูนั่นเอง ง่ายๆนะครับ สวิตช์เจ้าตัวนี้จะได้ไม่เกะกะเนาะ เก็บไว้ง่ายๆ ลายเส้นลิขสิทธิ์คมกริบ ตัวนี้เป็น Red Dot Evotech ห้าห้าแปด ครับ บวกชุดซูม จี สามสาม นะ วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายสำหรับคนที่ชอบอยู่แล้วนะครับ เนี่ย body เขาเป็นไงครับ สวยมากครับ รายละเอียดค่อนข้างครบนะ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยอ่ะ ตัวนี้ก็สวยครับ โอ้โห ผมยังชอบเลยแหละ แล้วก็ตกแต่งด้วยท้าย wiper ครับ นี่ แพ็กเกจเขากล่องเขาสวยมากเลยนะครับ เป็นสีขาวเลย จากโรงงานเลยนะ เราไม่ต้องไปทำสีเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งกันสักหน่อยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ มาดูฝั่งนี้กันครับ นี่เจ้าตัว body ลายเส้น marking ค่อนข้างครบนะครับ เจ้าตัวนี้ มาเต็มจริงๆนะ safe semi-auto มีฝั่งเดียวนะครับ ปรับโหมดมีฝั่งเดียว นี่ทำมาหลอกนะครับ ตัวโบนะครับ ไม่สามารถจะ ค้างโบได้นะ อ่า ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ผมพามาดูเจ้าตัวล้างหน้าสักหน่อย รายละเอียดค่อนข้างดีมากครับตัวนี้ แมกกาซีนเขายังเก็บรายละเอียดมาดีเลยครับ นี่แมกกาซีนเรารู้เลยนะว่าเป็นแมกกาซีนของ จี เอ็น พี ครับ หน้าตาเขาจะเป็นกบตัวน้อยๆนะครับ <laughs> แต่สวยครับ งานรายละเอียดเขาดีครับ ความแรงที่โรงงานเขาแจ้งไว้อยู่ประมาณ สี่ร้อย นะ เดี๋ยวผมจะมาลองยิง test ให้รับชมเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่าความแรงกระสุนจะอยู่เท่าไหร่ครับ มาดูวิธีการยิงนะ แต่ผมขออนุญาตเติมแมกกาซีนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นแม็กจากโรงงานเลย ก็งาน จี เอ็น พี เป็นแม็ก stand แบบใช้ loader เติมกระสุนนะครับ นี่ครับ ใช้แบบนี้นะ เติมไปอย่างนี้ครับ บรรจุได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดครับสำหรับตัวนี้ ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับแม็ก จี เอ็น พี เพราะว่าเวลาเสียงตอนนี้ครับจะไม่มีเลยเนี่ยเงียบเลย เวลาเราใช้งาน ไม่เหมือนแม็กปั่นนะ ถ้าปั่นลานมันจะมีเสียงดังมาก โอเค ผมได้ติดตั้งแบตลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ที่พานท้ายเนาะ มาดูวิธีการยิงและวัดความเร็วกระสุนกันครับ ขอปรับมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็น ง่ายกับการใช้งานนะ โอเค ต่อมาใส่แมกกาซีนครับบรรจุแมกกาซีนลงไปเลย นี่ครับ แม็กเขาแน่นนะครับ ไม่หลวมโขกเขกนะ โอเค ปรับไปที่ semi ครับทีละนัดวันนี้ผมเปิดเครื่องวัดแล้วนะ โอเค เรามาลองยิงรับชมกันหน่อยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ยิงได้ครับ โอเค ยิงไปสิบนัดนะ โอ้โห อย่างโหดเลยนะครับ safe ก่อน เข้า safe แล้วเราก็เก็บตำแหน่งปืนให้ดีครับ มาดูกระสุนว่าจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับ กลุ่มกระสุน ค่อนข้างโอเคนะ ผมลองยิงดู โอ้โห ความแรงสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน rate ต่ำสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ และ rate กลางๆ สี่ร้อยสิบสอง ครับ อุ้ย ถือว่าแรงนะครับเนี่ย ใช้งานได้สบายๆเลยครับ เพราะว่าระบบเขาค่อนข้างเซตมาดีนะ ตอนนี้ จี เอ็น พี แล้วผมลองยิง auto ดูจะ smooth นะครับ ยิงแล้วดูลื่นไหลเยอะกว่า มาดูการยิง auto บ้างครับ ไปที่ตำแหน่ง auto นะครับ โอเค ยิงได้ครับ เป็นชุดๆนะครับ เวลาเรายิงเนาะ นี่ครับ กระสุนหมดนะครับตอนนี้ นี่ครับ speed เขาเยอะมากเลยนะ โอ้โห ถือว่ายิงได้ดีนะครับ แต่ถ้าผมชอบเล่นน่ะ ผมจะเน้น semi นะครับสำหรับเจ้าตัวปืนทุกรุ่นเลย ถ้าผมชอบเล่นนะ แต่ว่าถ้าใครหลายๆคนที่ชอบแนว speed อย่างเงี้ยครับ ก็ก็ไม่ควรพลาดเจ้าตัว จี เอ็น พี รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้ครับ เพราะว่าภายในเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากนะครับ นี่ครับ อยู่ที่สูงสุดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด rate ต่ำก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ rate กลางๆจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม ด้วยกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ นี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าเรื่องลายเส้นลายลิขสิทธิ์ของ อี เอ็ม จี เขาให้มาเต็มเลย ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าหายากด้วย เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ และหากมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบพระคุณครับ